สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี เพื่อนๆ เคยรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่า โลกเราทุกวันนี้มันมีอะไรแปลกๆ คือพอเราเปิดข่าวดูเนี่ย ก็จะเห็นแต่เรื่องวุ่นวายทางการเมืองเต็มไปหมดเลย แต่พอหันไปดูตลาดหุ้น อ้าวทำไมมันพุ่งขึ้นสวนทางกันซะอย่างนั้นล่ะคะ ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาไขปริศนาที่ดูขัดแย้งกันสุดๆ นี้ไปพร้อมกัน
และนี่แหละค่ะคือคำถามใหญ่ใจความสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ภาพที่เห็นมันช่างขัดแย้งกันจริง ๆ ในขณะที่กลไกของรัฐบาลกำลังติดติดขัดขัดๆแต่ชีพจรของเศรษฐกิจอย่างตลาดหุ้นกลับเต้นแรงกว่าที่เคยเป็นมาซะอีก มันเป็นไปได้ไงกันแน่ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านมืดกันต่อเลยดีกว่า ไปดูความวุ่นวายทางการเมืองในสหรัฐที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดกัน ก่อนอื่นเลยคำว่า Government Shutdown เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ มันก็คือภาวะที่นักการเมืองเขาตกลงเรื่องงบประมาณกันไม่ได้นั่นแหละค่ะ เพราะตกลงไม่ได้หน่วยงานรัฐบางส่วนก็เลยต้องปิดทำการไปชั่วคราว เพราะไม่มีเงินมาจ่าย แล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การปิดเฉยๆนะคะ แต่มันตึงเครียดขึ้นไปอีกขั้น เพราะมีการเอาเรื่องการปลดพนักงานเป็นพันๆคนเนี่ยมาเป็นเหมือนตัวประกันทางการเมืองเพื่อกดดันกันอีกที เรื่องนี้เลยกระทบกับชีวิตคนจริง ๆจำนวนมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไอ้เรื่องที่เราเห็นในข่าวเนี่ยมันเป็นแค่ผิวเท่านั้นเอง ความเสี่ยงที่น่ากลัวจริง ๆ มันซ่อนอยู่ลึกลงไปอีก แล้วมันก็กำลังส่งผลกระทบในแบบที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐหรือ The Fed เนี่ยก็เหมือนกัปตันที่ต้องคุมเครื่องบินลำใหญ่ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Government Shutdown มันเหมือนกับการไปปิดหน้าจอเรดาร์ทั้งหมดเลย กัปตันก็เลยต้องบินแบบคนตาบอด ไม่รู้อะไรเลย พอไม่มีข้อมูลสำคัญอย่างตัวเลขจ้างงาน เขาก็ไม่กล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างการลดดอกเบี้ยไงคะ และไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละ คือสิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดเลย เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะนอกจากปัญหาในบ้านแล้วเนี่ย พอเรามองออกไปนอกประเทศ ก็จะเจอกับพายุอีกลูกหนึ่งที่กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือสงครามการค้านั่นเอง คำพูดนี้จากรัฐมนตรีคลังสหรัฐนี่สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ มันทำให้สงครามการค้าที่ดูเป็นเรื่องไกลตัว กลายเป็นเรื่องของคนจริง ๆ ที่จับต้องได้ เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองต้องกลายเป็นหมากในเกมการเมืองระดับโลกแบบไม่รู้ตัวเลย แล้วในสนามจริงมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือจีนซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ งัดไพ่ตายเลยประกาศหยุดซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกาทั้งหมด มันก็เหมือนกับการตัดเส้นเลือดรายใหญ่เลยทีเดียว ฝั่งอเมริกาก็ต้องแก้เกมทันควัน เตรียมออกมาตรการมาช่วยเกษตรกรของตัวเอง เป็นการวัดใจกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยค่ะ เอาละค่ะ พักเรื่องเครียดๆกันก่อน ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง แบบคนละเรื่องเลยนะคะ เราจะไปดูกันว่าท่ามกลางข่าวร้ายที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย มันมีพลังอะไรกันแน่ที่ยังดันให้ตลาดหุ้นพุ่งสวนกระแสขึ้นไปได้ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คือ 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ นี่คือมูลค่าล่าสุดของ OpenAI บริษัทที่อยู่เบื้องหลัง ChatGPT ตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่สูงนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์เลย สัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นแบบสุดๆ ที่นักลงทุนมีต่ออนาคตของ AI และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ มูลค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ยทำให้ OpenAI แซงหน้า SpaceX ของ Elon Musk กลายเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการเปลี่ยนบัลลังก์ที่บอกเราอย่างชัดเจนเลยว่า ตอนนี้ AI คือคลื่นลูกใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเทคโนโลยีอย่างแท้จริง แท่งนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยค่ะ ลองดูนะคะ แท่งแรกคือดัชนี Semiconductor หรือก็คือกลุ่มผู้ผลิตชิปที่เป็นหัวใจของ AI เนี่ย พุ่งไปเกือบ 2%เลยทีเดียว ตามมาด้วย Nasdaq ที่เต็มไปด้วยหุ้นเทค แต่พอดูแท่งสุดท้าย S&P 500 ที่เป็นภาพรวมของตลาดทั้งหมด ขยับมันนิดเดียวน้อยมากๆ นี่คือหลักฐานแบบชัดๆ เลยว่า พระเอกที่แบกตลาดทั้งตลาดไว้ในตอนนี้ คือกลุ่มเทคโนโลยีล้วนๆเลยค่ะ แต่ในเรื่องดีๆ ของกลุ่มเทคก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ กรณีของ Tesla เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ถึงจะส่งมอบรถได้เยอะเป็นประวัติการณ์แต่หุ้นกลับร่วงซะงั้นทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันยังไม่ดีพอสำหรับความคาดหวังที่ตลาดตั้งไว้สูงลิบๆไงคะ เรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่า ในโลกการลงทุนเนี่ยบางทีความจริงก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า นักลงทุนคาดหวังอะไร ทีนี้เรื่องราวที่น่าสนใจไม่ได้มีแค่ในอเมริกานะคะ พอเราลองหันมาดูฝั่งยุโรปบ้าง ก็จะเห็นคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่แรงไม่แพ้กันเลยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอีกจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ทั้งหมด สหภาพยุโรปหรือ EU เขาก็เอาจริงค่ะ ประกาศแผนออกมาเลย 2 ขั้นตอนชัดๆ แข็งๆ เลย 1. เพิ่มภาษีเหล็กนำเข้าเป็น 2 เท่า และ 2. ตัดโควต้านำเข้าลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลย เป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปทั่วโลกว่า เราก็พร้อมจะปกป้องอุตสาหกรรมของเราเหมือนกันนะ เป้าหมายของเรื่องนี้ก็ตรงไปตรงมามากค่ะ คือเพื่อช่วยผู้ผลิตเหล็กในยุโรป ไม่ให้โดนสินค้าราคาถูกจากข้างนอกมาถล่มตลาด และในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นการปรับท่าทีให้ไปในทางเดียวกันกับสหรัฐด้วย ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำเทรนด์ที่เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ เทรนด์การปกป้องทางการค้าที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติของโลกไปแล้ว เอาละค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะ เราจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย ทั้งความวุ่นวายทางการเมือง พลังของเทคโนโลยี และก็ความเคลื่อนไหวในยุโรป มาประกอบเข้าด้วยกันให้เห็นเปลี่ยนเป็นภาพสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุด ตารางนี้คือภาพสรุปที่ดีที่สุดเลยค่ะ มันคือการชักเขย่อกันระหว่างสองขั้วอำนาจ ฝั่งหนึ่งคือพลังลบจากโลกการเมืองที่พยายามจะดึงตลาดลงมา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือพลังบวกที่แข็งแกร่งมากๆ จากโลกเทคโนโลยี โดยมีกระแส AI เป็นหัวจักรสำคัญคอยลากตลาดขึ้นไป และถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฝั่งเทคโนโลยีกำลังออกแรงได้ดีกว่าค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพครบถ้วนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราลองไปดูสินทรัพย์อื่น ๆ กันบ้าง จะเห็นว่าเงินดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้น ทองคำที่คนเคยแห่ไปซื้อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็เริ่มแผ่วลง ส่วนราคาน้ำมันก็ลดลง สัญญาณพวกนี้มันกำลังบอกเราเป็นในหายกลัวแล้วก็กลับมากล้าเสี่ยงมากขึ้น โดยมีความหวังทั้งหมดฝากไว้ที่ภาคเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า ในการต่อสู้กันระหว่างพลังของเทคโนโลยี ที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัด กับความวุ่นวายของการเมืองที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยเนี่ย สุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นฝ่ายชนะ ความเชื่อมั่นใน AI ที่เราเห็นกันวันนี้ มันเป็นแค่กระแสชั่วคราว หรือมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจโลกไปตลอดกาลนี่แหละค่ะคือคำถามที่เราทุกคนคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ ตลาดณตอนนี้จึงเป็นภาพของการชิงไหวชิงพริบระหว่างความหวาดกลัวทางการเมือง กับความโลภในนวัตกรรม สัญญาณต่างๆ เช่นการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ และการอ่อนลงของราคาทองคำบ่งชี้ว่านักลงทุนกำลังคลายความกลัว และกล้าที่จะโยกเงินเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง โดยมีเชื่อว่าพลังของเทคโนโลยีจะสามารถเอาชนะความวุ่นวายทางการเมืองได้ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ที่ตลาดมีต่อ AI เป็นแค่กระแสฟองสบู่ที่เกิดจากการเก็งกำไร หรือเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจโลกอย่างถาวร นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปค่ะ คำเตือน บทวิเคราะห์นี้เป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อประกอบความเข้าใจในตลาดเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ